สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านวันนี้ก็เป็นวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบสี่ เราไปดูผลฟุตบอลเมื่อคืนที่ผ่านมากันเลยดีกว่านะครับว่าเมื่อคืนผลแต่ละคู่ออกมาเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มกันที่ผลฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษกันก่อนเลยดีกว่านะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ สามสิบสี่ โคเวนทรีแพ้กับเพรสตันไปศูนย์ต่อสามและลีดยูไนเต็ดก็เปิดบ้านเอาชนะเลสเตอร์ซิตี้ไปสามต่อหนึ่ง ส่วนตารางคะแนนตอนนี้เลสเตอร์ซิตี้อยู่ที่หนึ่งมีอยู่เจ็ดสิบแปดคะแนนลีดยูไนเต็ดอยู่ที่สองมีอยู่เจ็ดสิบสองคะแนนเพรสตันอยู่ที่เจ็ดมีอยู่ห้าสิบสองคะแนนและโคเวนทรีอยู่ที่แปดก็มีอยู่ห้าสิบเอ็ดคะแนน ผลฟุตบอลลาลิกาสเปนเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ ยี่สิบหกเรอัลโซเซดัดแพ้กับบียาร์เรอัลไปหนึ่งประตูต่อสามทำให้ตารางคะแนนตอนนี้เรอัลโซเซดัดอยู่ที่หกมีอยู่สี่สิบคะแนนส่วนบียาร์เรอัลอยู่ที่สิบสองก็มีอยู่ยี่สิบเก้าคะแนน ผลฟุตบอลเซเรียอาอิตาลีเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ ยี่สิบหก โบโลญญาเอาชนะเวโรนาไปสองต่อศูนย์ทำให้ตารางคะแนนตอนนี้โบโลญญาอยู่ที่สี่มีอยู่สี่สิบแปดคะแนนส่วนเวโรนาอยู่ที่สิบแปดก็มีอยู่ยี่สิบคะแนน ผลฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมนีเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ ยี่สิบสาม ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเอาชนะไมนซ์ศูนย์ห้าไปสองต่อหนึ่งทำให้ตารางคะแนนตอนนี้ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นอยู่ที่หนึ่งมีอยู่หกสิบเอ็ดคะแนนส่วนไมนซ์ศูนย์ห้าอยู่ที่สิบเจ็ดก็มีอยู่สิบห้าคะแนน ผลฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ ยี่สิบสาม เมตแพ้กับโอลิมปิกลียงไปหนึ่งต่อสองทำให้ตารางคะแนนตอนนี้ลียงอยู่ที่สิบมีอยู่ยี่สิบแปดคะแนนส่วนเมตอยู่ที่สิบเจ็ดก็มีอยู่สิบเจ็ดคะแนน ผลฟุตบอลเอเรเดวิซีลีกของฮอลแลนด์เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ ยี่สิบสาม อูเทคเอาชนะเฮราเคิลไปหนึ่งต่อศูนย์ทำให้ตารางคะแนนตอนนี้อูเทคอยู่ที่เจ็ดมีอยู่สามสิบสองคะแนนส่วนเฮราเคิลอยู่ที่สิบสี่ก็มีอยู่ยี่สิบสองคะแนน ผลฟุตบอลซุปเปอร์ลีกตุรกีเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ ยี่สิบเจ็ดซัมซุงสปอร์เอาชนะลิเซสปอร์ไปสามต่อศูนย์ทำให้ตารางคะแนนตอนนี้ลิเซสปอร์อยู่ที่หกมีอยู่สามสิบหกคะแนนส่วนซัมซุงสปอร์อยู่ที่สิบก็มีอยู่สามสิบสามคะแนน ผลฟุตบอลซาอุดีโปรเฟชชั่นแนลลีกเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ ยี่สิบเอ็ดอัลริยาดเสมอกับอัลลาเอสหนึ่งต่อหนึ่งอัลทาวอนเอาชนะอัลอักดุกสามต่อหนึ่งและอัลฟาเตก็เสมอกับดามัก เอฟซีไปหนึ่งต่อหนึ่ง ส่วนตารางคะแนนตอนนี้อัลทาวอนอยู่ที่สี่มีอยู่สามสิบแปดคะแนนดามัก เอฟซีอยู่ที่หกมีอยู่สามสิบเอ็ดคะแนนอัลฟาเตอยู่ที่เจ็ดมีอยู่สามสิบคะแนนอัลอักดุกอยู่ที่สิบเอ็ดมีอยู่ยี่สิบสามคะแนนอัลลาเอสอยู่ที่สิบสี่มีอยู่ยี่สิบคะแนนและอัลริยาดอยู่ที่สิบห้าก็มีอยู่ยี่สิบคะแนน ผลฟุตบอลไทยลีกหนึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่สิบเก้า นครปฐมยูไนเต็ดเปิดบ้านเสมอกับเมืองทองยูไนเต็ดไปสองต่อสอง ทำให้ตารางคะแนนตอนนี้เมืองทองยูไนเต็ดอยู่ที่แปดมีอยู่ยี่สิบสองคะแนนส่วนนครปฐมยูไนเต็ดอยู่ที่เก้าก็มีอยู่ยี่สิบสองคะแนน ผลฟุตบอลไทยลีกสองเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ ยี่สิบหก จันทบุรี เอฟ ซี เอาชนะชัยนาทฮอร์นบิลไป หนึ่งต่อศูนย์ ทำให้ตารางคะแนนตอนนี้จันทบุรี เอฟ ซี อยู่ที่ สิบสอง มีอยู่ สามสิบ คะแนน ส่วนชัยนาทฮอร์นบิลอยู่ที่ สิบห้า ก็มีอยู่ ยี่สิบแปด คะแนน ผลฟุตบอลเจลีกญี่ปุ่นเมื่อวันนี้ก็เป็นนัดเปิดฤดูกาลนะครับซันเฟรชเช่ฮิโรชิมาเปิดบ้านเอาชนะอุราวะเรดไดมอนด์ไป สองต่อศูนย์ ผลฟุตบอลเซกุนดาลิกาสเปนเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ ยี่สิบแปด เรอัลบายาโดลิดเอาชนะเรอัลโอเบโดไป สามต่อศูนย์ ทำให้ตารางคะแนนตอนนี้เรอัลบายาโดลิดอยู่ที่ สาม มีอยู่ สี่สิบห้า คะแนน ส่วนเรอัลโอเบโดอยู่ที่ เจ็ด ก็มีอยู่ สี่สิบเอ็ด คะแนน ผลฟุตบอลเซเรบีอิตาลีเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ ยี่สิบหก โคเซนซ่าแพ้กับซัมโดเรียไป หนึ่งต่อสอง ทำให้ตารางคะแนนตอนนี้โคเซนซ่าอยู่ที่ สิบเอ็ด มีอยู่ สามสิบสอง คะแนน ส่วนซัมโดเรียอยู่ที่ สิบสอง ก็มีอยู่ สามสิบเอ็ด คะแนน และผลฟุตบอลบุนเดสลีกาสองของเยอรมนีเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ ยี่สิบสาม เวเฮนแพ้กับพาเดอร์บอลไป หนึ่งต่อสอง และโฮสไตคินก็แพ้กับซังเปาลีไป สามต่อสี่ ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ซังเปาลีอยู่ที่ หนึ่ง มีอยู่ สี่สิบแปด คะแนนโฮสไตคินอยู่ที่ สอง มีอยู่ สี่สิบสอง คะแนน พาเดอร์บอลอยู่ที่ ห้า มีอยู่ สามสิบเจ็ด คะแนน และเวเฮนอยู่ที่ สิบสาม ก็มีอยู่ ยี่สิบเจ็ด คะแนนนะครับ และนี่ก็คือผลฟุตบอลที่น่าสนใจเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ สวัสดีครับ